สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะพามาเจอกับตำนานที่น่าเศร้า อีกอย่างหนึ่งนะของน้องแมงกะพรุนนะครับ นี่นะฮะ เรามาที่เมืองตรงนี้นะครับ เราจะเห็นมีแมงกะพรุนนะฮะอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ยินเสียงแว่วๆนะครับ จะมีตัวอักษร ภาษาขึ้นมานะครับ ตอนแรกก็งงนะฮะแต่คิดว่าน่าจะใช่อ่ะก็คือแมงกะพรุนตัวเนี้ย เขาเป็นคนพูดนะครับ แล้วก็มีซัมมอนให้เราด้วยนะ เราก็จะเรียกแมงกะพรุนของเราออกมานะครับ สัญญากันไว้ว่าจะไปดูดาวด้วยกันนะตอนอายุครบ 14 โอ้น่าสงสารและน่าเศร้ามากเลยนะครับ ไอ้ครันก็ ข้ารอมาตลอดเลยนะรอมาตลอดตลอด โคตรเศร้าเลยฮะ ในเมืองหิมะเนี่ยมีสอง ซัมมอนนะฮะเรื่องของสองซัมมอนที่น่าเศร้ามากๆนะครับ นี่เราก็เรียกมานะ อ้าวพี่สาว มาจนได้ ไปกันเถอะไปดูดาวด้วยกัน คืออันนั้นนะเป็นศัตรูนะที่มีชีวิตแต่ซัมมอนของเราเนี่ย เขาตายไปแล้วนะหรือว่าทำเป็นลูกกอก <laughs> ก็ไม่รู้นะครับและเราก็จะได้ท่าหมุนตัวนะครับโอ้ยเพลิดพริ้งพราวมากฮะไปเห็นใช้กันบ่อยเหลือเกินหมุนตัวฟิงฟิง แล้วด้านล่างนะก็จะมี ทางเข้าไปเก็บนะครับ ไอเทมนะฮะ และไอเทมนี้ก็คือ นี่ครับ คมดาบหินจรัสแรกเริ่มนะฮะคมดาบหินจรัสโบราณอาบโลหิตลด FP ที่ใช้กับคาถาและมนตราแต่จะลด HP สูงสุดด้วยเพื่อให้หินจรัสแรกเริ่มกลายเป็นวิญญาณของตนจอมเวทโบราณจึงใช้คมดาบนี้กรีดหัวใจแล้วสิ้นชีพจากไปเช่นนั้นนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของ การได้ เครื่องรางอันนี้นะ นอกจากจะฆ่าตัวตายแล้ว ยังต้องมาให้น้องแมงกะพรุนร้องเพลงแล้วก็เฝ้า รอไปดูดาวด้วยกันนะแต่ซัมมอนยังอยู่นะครับ ยังให้เราได้กดเรียกมาช่วยอยู่นะครับ นี่ จุดนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถมาเก็บได้และแน่นอนว่าทุกเพื่อนก็ต้องเจอจุดนี้ง่ายเจอจุดนี้อยู่แล้วฮะเหมือนจะเป็นทางฟิกซ์บน บัตรแมปน้ำแข็งนี่เองนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ